หน้าหนูแหล่บอ อ่ะ สวัสดีและสวัสดี สวัสดีค่ะ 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 จึง คิดถึงนะคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ เซรั่มนารามาก นี่แน่ ปังจึ้งแบบเซรั่มนารา เซรั่มนารานี่คือจึ้งมากสิบอก แม่นบอก
แมน
จึ้งมากดีมาก สวย ทำไมฟิลเตอร์แปลกๆอ่ะทุกคนว่าหน้าหนูแปลกไหม เปลี่ยนใหม่ดอก อุ้ยอันนี้บ่ได้ใส่ ใส่ ไหม นี่อันนี้ดีไหมทุกคน อันนี้ดีไหม หรือว่า ที่น้องเสียงดีเพราะกินเซรั่มนะ <laughs> น้อยอ่ะ อันนี้ได้ไหม หรือว่าอันนี้ เอ๊ะ กระต่าย อันไหนดีคะทุกคน อันไหนดี <coughs> ทีมอะไรเนี่ยคืออะไรไรอย่างดิไรเห็นเบิ้งฟิลเตอร์ <laughs> ค่อยดีหน่อย คืออันนี้ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เนาะ
ถูก
งานทางไหนเนาะ สวัสดีอาจารย์ป๊อกกี้สินไซ19ชลบุรีค่ะ ชลบุรี มาเด้อ อันแรกดีกว่า อันไหนอ่ะ อันนี้ไหม หน้าสดสวยสุด พี่น่ะ อันนี้ได้ไหมคะ อันนี้ล่าสุดนะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้คือหนูจะใส่กระต่ายแหละ อะไรไม่เห็นคอมเมนต์ ช่างทำผมสวยมาก
ใครอะ
พี่บีม ใช่ไหมหนูอ่านถูกไหม ใช่จ้า โอเค อันนี้แหละดีแล้ว นี่ เราจะมาทาลิป ไม่มีฟิลเตอร์ก็สวยแล้วต้าอุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารัก นี่ ทาลิป ทุกคนฟังเพลงใหม่อ้ายมนแคนยัง <laughs> ไม่ได้มาฝากเพลงตัวเองเลย
ตรงดีเนาะ
ครับ อันนี้กำลังทาปากนะคะทุกคน เป็นลิปที่เขาบอกว่าจูบไม่หลุด แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วค่ะ เพราะไม่มีใครจูบ <laughs> เอา คือลืมออกวะนี่ ปีใหม่ไปเที่ยวใส่นอจ้าพี่น้อง กำลังใจคนสวยเมื่อคืนดูไลฟ์หนูสวยมากหุ้ยขอบคุณนะคะ ปีใหม่ไปเที่ยวใส่กันจ้า ส่วนปีใหม่หนูก็ทำงานเช่นเคย มามาแม่จะจูบพะนะ <laughs> เอามันขึ้นลืบนี่ นี่แหละหน้าหนาว เออตัว ทาอะไรก็ลึบออก เดินหน้างานหนูเยอะมากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เธองานละครบ่นี่ โอ้ยตาหนูฟัง ใช่น้องอยู่ สินใสปะคะ ไพนี่เดี๋ยวก็เห็น โอ้ แมนจ้า สวัสดีพี่เพชร คอนเสิร์ตน้องยูซีซั่นนี้คือดีมาก ขอบคุณนะคะ
เจ็บปะ
ไม่หาผม
ไม่ถ้าเจ็บก็จะบอกว่าอดเอา
อ๋อ มาเราจะมาทาลิปกันละ ทาแบบจริงจังละ ลืบกลับมา แม่นค่ะมันลืบ
อะไรคือหลุด
ก็มันก็ลืบออก คือบอกพี่สางพี่คะชะอยู่กล่องไทยเนาะบอกไส้อัน คิดถึงเหมือนกันค่ะ เรียกชื่อไม่ถูก ไม่รับเด้อ โอ้ย คือจะไปบอกพี่ซางยุกกล่องวางสิละมันจะมีไมค์ใช่ไหมคะทุกคน แล้วทีเนี้ยมันจะได้ยินกันทั้งกองเลย พี่คะ หน้าหนูมันโฟดออกค่ะว่าซั่น ในยินหมดกล่องเลย พี่เขาก็เลยเดินมาถามว่าอะไรคือโฟดคะ พี่เขาเป็นคนไทยไง เป็นคนภาคกลางแล้วเขาฟังไม่ออกว่าโฟดน่ะมันคืออะไร มันก็คือมันอะไรนะพี่เขาเรียกว่า
มันยัง
บอ เป็นภาษากลางเลย มัน
มันผด
ผดขึ้น ต้องมีสักวันได้ถ่ายรูปกับน้องอยู่ อยากถ่ายรูปคู่ขอบคุณค่ะ ต้องเจอกันละ
ขนาดอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
เอา ถ่ายอยู่เป็นบางวันแล้วแต่ฟิลบอก
แล้วแต่ฟิล
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อ๋อฟิลเตอร์คือหาย เออซ้ำเถอะ บ่ใส่แหละน้อยแหละ อ๋อฟิลเตอร์ไปอยู่หน้าพี่เฟิร์สมา
เหรอ
เจอวัดสะพานแขวน ใช่ขี้ตมหลายแมนหลายอีหลีของเงิน
อุ๊ย
จืนมาลื่นจืนจือแห้ง วันที่6 ธันวาเจอกันที่วัดศรีกันเจอกันนะคะพี่ตัง นี่ ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน ที่เข้ามาดูไลฟ์หนูอะทำอะไรกันอยู่คะ อุ้ย ใครอยู่ว่าอุทานคือมือนั้น อุ้ยแม่มึงเลย มืออื่นไปใส่กันจ้า พี่มาคุยกันแน่ค่ะอะไรสิเงียบ ลาสิเงา
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้สิบ่เฮ็ดเป็นมั้ง
พี่ติดตามมาตั้งแต่สมัยเสียงวิหกเพิ่งเจอครั้งแรกวันนั้นเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ หน้าสดสวยมากแต่งหน้ายิ่งสวยอุ้ยขอบคุณค่ะ อีหลาขึ้นจากทุ่ม4 ทุ่มครึ่งจ้า วันนี้จะมีคนมาหาไหมนะ
หน้าสดสวยมากแต่งหน้าโคตรไม่สวยเลย
เอา งง
หน้าสดสวยมากแต่งหน้าโคตรไม่สวยเลย คือไส้หมิ่นแต่พี่
สีดผม มามาหม่ำข้าวด้วยกันเจ้าต้าทั้งสองได้อะไรกินคะ นอนห่มผ้าเราดูคอนหนู ถ้าน้องฝันยังคะ ลูกฝันเห็นเลข16กับ18จะสิถือว่าถือเด้อค่ะ แต่ว่าหนูซื้อแล้ว อ๋อ บอกอยู่นี่ทุกคนมองหนูเป็นเจ้าแม่บ่นี่
แม่น
ขอบคุณหัวใจค่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ สวัสดี 46 คนค่ะ มีม คือเป็นแนวนั้น
เป็นผมหนูดี วิก
แป๊บหนึ่งนะคะ หมอลำขอแกะขี้ตาแป๊บหนึ่ง วันที่6ขึ้นกี่ทุ่มว่าท่านได้รู้เลยจ้ะ หนูจะรู้งานต่องานนะคะ วันนี้มีคนแอบไปหาอยู่นะ ใครอะ
ไม่บอก
พี่แซมเหรอ ใช่ไหม
ไม่
แมนแท้ๆล่ะ
ไม่รู้
พี่แซมแน่ๆเลย
ผมหนาจัง
กินซันซิลค่ะ
โคตรหนา หนักหัวบ้างไหม หนาขนาดนี้ เวลาสระผมสระยังไง ผมหนาจัง
บินสะค่ะ
แบบ เวลา เป่าผมนานเป่านานไหม
เอาหัวสูบเข้าไปในพัดลมค่ะ ศูนย์มั้ง
สูง เพิ่มอรรถรสในการทำผม นี่แหละน่าจะไปซื้อ ผงชูรสหมด
ผงชูรสผม เอา ก็เป็นยังสั่น ทุกคนพี่มาคุยกันหน่อยค่ะไลฟ์จะเงียบ
ว่าพิมพ์สิบหนีไปของไม่ดิ
แมน <laughs> สวัสดีค่ะ หรือว่าทุกคนไม่มีอะไรถามหนูหรอ
ไม่มี เขาดูความสวยก็คือจบ
โอ้ ปกติคือแกล้งกันว่าสั่น มือนี้คือ energy หมด อายุเท่าไหร่คะ17จะ18แล้วค่ะ คันสิว่า17ซื่อๆพี่น้องก็สิว่าเอ้าคือ17โดนแทงสินะ สวัสดีค่ะพี่คนสวยสวัสดีค่ะ ทานข้าวหรือยังเอ่ยเรียบร้อยแล้วค่ะเริ่มเปิดเรียนเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยค่ะ ถ่ายละครเป็นไงบ้างคะน้องยูสนุกไหม สนุกค่ะแต่ว่าก็เหนื่อยมากๆเหมือนกัน <laughs> หนูไม่ได้นั่งเลยอ่ะ ละครเริ่มออกเมื่อไหร่น่าจะปีหน้านี่แหละค่ะ น่าจะช่วงปลายปีหรือเปล่า
ไม่บอก รอติดตาม
นี่ พิมพ์แล้วไม่อ่านเลยไม่อยากพิมพ์ดูอย่างเดียวดีกว่า พิมพ์อยุสายบานี่ วันนี้ไปถึงกี่โมงหนูเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยค่ะแม่แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ มาแต่งหน้าเลย จือบอ หนาวไหมครับเย็นๆค่ะ ภาคทางอีสานจะหนาวกว่านี้ค่ะ